ครับ เราอยากรู้ว่ามันโตมาเป็นไอ้กระดีกระดีอย่างนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับเราก็ต้องเลี้ยงมันเริ่มจากตัวเล็กที่เห็น
อ๋อนี่อ๋อนี่ตัวเล็ก
เล็กๆ แบบนี้ เล็กๆน้อยๆก่อน
แล้วก็โตขึ้นมาพอมันใหญ่เต็มที่เราก็คัดตัวที่ใหญ่ๆอ้วนเนี่ยมันทำเป็นพ่อแม่พันธุ์
ๆอ๋อ
แล้วมันกินอะไรให้มันเป็นอาหารนะครับ
ก็ถ้า ส่วนใหญ่เขาจะกินสาคู
กินสาคู
ต้มสาคูไม่ใช่สาคูไส้หมู
ครับครับ
ก็คือถ้ามันเป็นโตเต็มที่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เอามะพร้าวเนี่ยแล้วเปลือกมะพร้าวเนี่ยให้เขาเขาก็จะเอามาพันตัวเขา พันตัวเป็นดักแด้เสร็จแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะเจาะ ไอ้ตัวที่เขาพันตัวดักแด้ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ออกมา
อื
เสร็จแล้วก็
เป็นแมลง
มาเป็นแมลง
ก็จะเป็นแมลงปีกแข็ง
เป็นแมลงปกติ
ครับ
คุยกันมาจะขนาดนี้แล้วอยากจะเห็นหน้าตาพ่อแม่เขาไหม
มาครับมาเดี๋ยวผมเปิด
พาพวกหนูไปดูหน่อยค่ะ
มันก็จะเหมือนกับ
มันไม่บินใช่ไหม
บินครับบิน อันนี้ตัวผู้
ต่างกันยังไงคะอันไหนลองเปรียบเทียบกัน
เราดูที่ งวงของมัน งวงของมันเนี่ยปลายงวงเนี่ยมันจะมี
อ๋อยาวๆอย่างนี้
ครับผม
นะมันจะมีขนอยู่ตรงปลาย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ในตัวเมีย
ส่วนตัวเมียจะไม่มี
ภารกิจเข้าค่ะทุกคน
ให้ผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจและพิธีกรรายการหนึ่งคนแข่งกันคัดด้วงในเวลา 5 นาที โดยพิธีกรอีกคนเป็นคนจับเวลามีข้อแม้ว่าจะต้องคัดไปเต้นโกรธไหลย้อนไปด้วย และใครคัดด้วงออกมาได้เยอะกว่าถือว่าชนะ
อย่างนั้นเราไปทำภารกิจกันเลยค่ะ พร้อมไหมยังคะ
ครับ
พร้อมค่ะพร้อมแล้วไปเลยค่ะเริ่มเลยเต้นนะคะไหนเต้นไหนเต้นเต้นต้องเต้น
โอ้ ย
เต้นไปเต้นเย็บ
เห็นเยอะกว่าเลย มันตัวใหญ่กว่าปกติมากอ่ะ
น้องปอเต้น
เขาเรียกว่าคน
ไหล
อย่าเพิ่งลงมานี่อะไรโอ้ยโอ้ย
2 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ
เรียกว่ากด
ดีมากค่ะ แม่ที่ได้เป็น10 ตัวแล้วปอ3 นาทีผ่านไปค่ะ3 นาทีแล้ว เต้นค่ะอย่าลืมเต้นค่ะ หมดเวลาแล้วหยุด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  ถ้าอย่างนั้นค่ะเรามาเริ่มนับกันทีละตัวเลย
หนึ่ง
1ค่ะ
2 1ดีคะ1เหมือนกันอ่ะ2มีไหม
3 ดุมีดุด้วง
สี่ครับ
7 7ไป 8
8 9
9 เข้า เรียกว่ากดไหลย้อน
10 10 แล้ว
11 11 11
1 3 3 14
14 14ไปแล้ว
15
เล่นอีกทีนี่เทเลยนะ
16 17 17
คุณทำร้ายแขกรับเชิญได้ไงเนี่ยโอ้โดน
ผมยังเหลือเห็นไหมผมยังเหลือ 2 ตัว
หมดแล้ว
พอชนะครับผมเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
อ้าวภารกิจเข้า
ให้พิธีกรทั้งสองสาวและผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจใช้ปากหยิบเหรียญในถาดในเวลา 3 นาทีครับทำทีละคนให้ได้เงินมากที่สุดเพื่อนำไปซื้อของมาปรุงอาหารเย็นนี้โดยต้องซื้อน้ำปลามะนาวน้ำตาลน้ำมันและกระเทียมกติกามีอยู่ว่า
ว่า
ให้คาบเหรียญในถาดที่มีด้วงสาคูอยู่ด้วย
มันชักไม่ธรรมดาแล้วสิ จริงเหรอด้วยอ่ะแล้ว ให้ครับ
แบบนี้แหละครับไม่
ให้มีเนียนตีเนียนอยู่ให้ได้เหรียญเยอะที่สุดสำหรับไปทำกับข้าวอย่างนี้ข้าวอย่างนี้ข้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะค่ะ
ไปกันเลย
เมื่อปอชัดและแนตตี้ขัด
บาย
อย่างที่เราทราบกติกากันไปแล้วนะคะว่าภารกิจนี้เราจะต้องมาช่วยกันคาบเหรียญในถาดที่มีตัวด้วงสาคูอยู่ด้วยอะค่ะพี่น้องครับแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคาบขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกคนต้องวิ่งอ้อมโต๊ะไปค่ะเสร็จแล้วก็เอาเหรียญไปปล่อยไว้ในแก้วนั้นค่ะเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็มาคาบเหรียญต่อไปทำอย่างนี้ทีละหนึ่งคนให้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจับเวลา3 นาทีนะคะโดยพี่พงษ์จะเป็นคนจับเวลาให้พร้อมยังคะ
พร้อมไหมครับ
เริ่มได้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนิดนึง เย้ เอาเป็นกำลังใจให้เร็วเข้า น้องปอสู้สู้น้องปอสู้สู้น้องปอสู้สู้
เย้ไป ต่อทัด
มา เร็ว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 
เย้ไป
ปอสู้สู้
แพทสู้
จัดสู้สู้ เรียนได้แล้วค่ะ
จัดสู้สู้จัดสู้
ไปต่อเลยนะเจ๊แล้ว
โอ้ไม่ได้มามึงคอนโดนี่แหละ
นั่นสิสู้สู้สู้หน่อยนะ แล้วค่ะ กลับมาแล้วกลับมา
เอา10 วินะครับ9 8
8
7
7 6
6 เหลือ5นะครับ
4
4 วินะ
5 3
เย้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานับเหรียญในแก้วกัน
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100
100 บาท วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์มากๆเลยนะคะ ที่มาอยู่กับพวกหนูในวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้พวกเราด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วงสาคูไปทำอาหาร
ขอด้วง ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้
เย้ อะไรบ้างนะ
น้ำปลา
มะนาว
น้ำตาล
กระเทียม
น้ำมัน
5 อย่างแล้วจะพอเหรอนั่นน่ะสิอุ้ย
นั่นดิ ยังไงก็ต้องพอแหละเขาให้มาเท่านี้ก็ต้องพอเท่านี้
เนาะไม่น่ามีปัญหา มะนาวขายยังไงอะคะจ๊ะ 3 ใบ 3 ใบ 20งั้นเราซื้อพี่เขาไปเถอะ3 ใบ ได้แล้วค่ะน้องปอ
ขอบคุณครับไปเหลือ 80 บาท
ได้แล้ว
กระเทียมครับกระเทียม
นี่
กระเทียมอยู่ไหน
กระเทียมขายยังไงอะคะ
10
10 บาท
บาท
ลดได้ปะคะ5 บาท เนี่ยนี่บอกว่าใจ
5 บาทได้ด้วย
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
เป็น42 บาท
15 บวก 7 22 บวก 5 27 บวก
27 บวก15เป็น42
42 45 40 บาท
ขอบคุณครับเต็ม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 
ได้เลยค่ะ เต็มแล้วค่ะเต็มเลยค่ะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ไหลย้อนอ้าวอ้าวอ้าว
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมกันเยอะ
มาซื้อร้านนี้ค่ะ แม่ค้าใจดีมากค่ะขอบคุณนะคะ
พี่ดีหนูว่านี้เราก็มารอตั้งนานแล้วนะ พี่ว่านะเราสองคนอะช่วยกันเด็ดพริกกันก่อนดีกว่าเนาะ
อะไรครับบ่นอะไร
นั่นน่ะดิ
มาแล้วมาแล้วนี่เลย
อะไรอ่ะ
นี่
เดี๋ยวว่าทำไม เนี่ยเหรอด้วงสาคูป้าถูกต้องเลย
ใช่ครับผม
น่ารักไหม ตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วอันนั้นนะคะเหมือนกันหรือเปล่า
นี่เหรอ เหมือนกันแต่อันนี้เป็น
พร้อมปรุงอาหารแล
แบบที่พร้อมปรุงอาหารแล้ว
้วแต่ว่าดูจากเครื่องปรุงในวันนี้แล้วเนี่ยเมนูที่เราทำเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นน้ำจิ้มนะ
จริงเหรอ
ใช่
มีแปลว่าน้องปอนี่มีความรู้ชำนาญการในเรื่องการทำน้ำจิ้ม
ถูกต้องครับผม
โอ้โห สุดยอดมาก
ตำเป็นแต่เกิดครับ
โอ้โห
เราทุกคนต้องกินด้วงนี้ใช่ไหม
แน่นอนสิคะ เพราะว่าด้วงเนี้ยสามารถนำมาปรุงอาหารรับประทานกันได้เริ่มเลยค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
ยอดอ่ะ
อร่อยดีนะ
ภารกิจของเราก็สำเร็จไปเรียบร้อย
เป็นไงบ้างคะน้องปอมาผจญภัยกับพวกเราทั้งสี่สาวเนี่ยสนุกไหม
สนุกมากมีครบทุกรสเลยสนุกสนานได้ความกลัวตื่นเต้นความตื่นเต้นไปด้วยที่ว่าหาทำไม่ได้ในชีวิตประจำวันปกติแล้วเป็นคนกลัวอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าพอมาที่นี่แล้วเจออะไรที่ไหนก็จะไม่กลัวละ
อย่างนั้นให้น้องปอฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากติดตาม
ครับฝากเพลงสวยย้อนครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับผมซิทคอมเรื่อง My Melody 360 องศารักครับผมทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนี่เลย เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมนายตะวันนายตะวัน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเรา5คนลาไปก่อนพร้อมกับเนี่ยเดี๋ยวจะทานกันต่อให้หมดจานเลยอย่างนี้ดีกว่าไหมคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มาต่อเลย
เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร
สัปดาห์หน้า